อะไรยาวพี่ยาวให้ผมปักให้ผมปักฝั่งเหินลูกนึงไหม
เขาว่าอยู่อยู่ทางเข้าฝั่งขวาครับทางเข้าฝั่งขวา
พี่แบร์พี่แบร์อยู่ไหนวะกูไม่ได้ยินเสียงพี่แบร์เลยเนี่ย
พี่แบร์คุยกับ
อยู่อยู่
พี่คุยกับนายกอยู่แป๊บนึง
พี่แบร์
เอ้าจะเอาไงเนี่ยไม่จะตันแล้วพี่แบร์
เอาได้คุยเสร็จแล้ว
มามามา
ไม่เอาก่อนเลยไม่ทันละไม่ทันละ
ตันเลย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 
ให้ปักให้ปักฝั่งเหินลูกนึงไหม
ปักเลยปักเลยปักเลยน้องปักเลย
ด้านล่างก็ได้นะเนี่ยด้านด้านล่างขวา
ปักให้ผมปักเดี๋ยวเดี๋ยวผมปักฝั่งเหินให้ลูกนึง
เนี่ยตรงเนี้ยปักได้เลยตรงเทล่าเทาเนี่ยปักเลย
เอ้ยใครมาปักหน่อยพี่พี่ปืนใคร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 มีบ้างปักหน่อยดิไปปักหน่อยดิ
เอายิงปีปักไปกลางอ่ะ
ตรงตรงแลมโบผมอ่ะมีมีใครมาปักได้ปะ
มามาเดี๋ยวผมปักเองเดี๋ยวผมปักเอง
แล้วปักเลยมีคนปักแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 เอาเลยเอาเลย
ขึ้นมาได้นะ
ปักเลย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 
ปักเลยปักเลยปักเลย
มาแล้ว
กูปักนะกูปัก E E E M P ชั้นล่างนะกูปัก E M P ชั้นล่างนะ
ปักเลยเฮ้ยปักปักตรงทางออกหน่อยตรงทาง
กูปักแล้ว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 
เพื่อนตายปะ
รถพังนะรถพัง
เพื่อนตายไหมคนนึงอ่ะ
ไม่ขึ้นไปนี่ขึ้นไป
เฮ้ยเพื่อนตายปะคุณหนึ่งเขาขึ้นไปดูดิข้างบนอ่ะ
น่าจะแพ้กันหลุดหลุดรถผมอ่ะน่าจะแพ้น่าจะแพ้ลงแล้วนะขึ้นมาได้แล้ว
ขึ้นไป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 
รีบมาจีจีอยู่จีเร็วเร็วเร็ว
ให้ขึ้นหรือให้ลงไม่ไม่
ขึ้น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 ในห้อง
บนสุดนะชั้นเกับบนสุดชั้นเกับบนสุด
บนสุด
เงียบเงียบค่อยๆขึ้นไป
ไม่สุดก่อนสุด
ไม่ข้างบนมันขึ้นไม่ได้
เซแรกลงเลยก็ได้เซแรกลงเลยเซแรกลงเลย
เออเซแรกลงเลยไป
ต้องขึ้นต้องขึ้นมานะ
เอ้ยมันไหลลงมานะมันเลินมันเหินลงมานะมันเหินลงมาแม็กลาเรนแม็กลาเรนแม็กลาเรนมันเหินลงมา
ซ้ำเลยซ้ำเลยน้องซ้ำเลยกูยิงให้
ก็แม็กก็เลยสกินมาใช่ปะ
เฮ้ยจะยิงกูทำไมเล่า
น้ำมันก็น่าด้วย
ค่อย
ถือไว้ถือไว้ถือถือศพแล้วเปลี่ยนปืนไว้เลยน้อง
ได้ศพแล้วถือปืนไว้ได้ศพแล้วถือปืน
มีตรงฮันน่าคันหนึ่งตรงเทล่าขาว
เข้ามาตรงแลมโบขาวนะ
ปืนปืน
เฮ้ยเพื่อนหายเพื่อนหายอีกคนเพื่อนหายอีกคน
คนดิ
ดูดิ
เพื่อนตายเพื่อนตายด้านในเพื่อนตายด้านในเพื่อนตายด้านใน
ได้เลยนายเลยนายเลยนะ
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปกูยิงให้
ไปซ่อมก่อน
ลงนะปืนอย่าลงรถนะ
รถนะอยู่บนรถไว้อยู่บนรถไว้
ตามตามตามแผนนะเอ็ดดี้คุมพื้นคุมเพื่อนหน่อยไม่ได้อยู่ข้างบน
ตกตกหนึ่งหนึ่งตารางตารางตกตกตารางตก
เฮ้ยมาตรงมาตรง
ข้างล่างแบ่งออกมาหน่อยเอาเอาศพออกมาหน่อย
ข้างบนแบ่งไปเล่นได้ได้นะ
ตอนนี้เรามีสองไฟนะล่างกับบนนะต้องเคลียร์ทางใดทาง
ข้างบนเคลียร์ไหม
ยังยังด้านด้านบนกำลังกำลังโอเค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 
เอาศพถือด้วยเอ้ยเอ้ยใครอะข้างบนน้อยแล้ว
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือถือศพออกมาห่างๆเขาหน่อยน้อง
ทำเองถอยถอยเดี๋ยวทำให้
แบ่งไปเล่นข้างล่างหน่อยแบ่งไปเล่นข้างล่างหน่อย
กำลังลงไปด้านล่าง
ฟังฟังกูหน่อยน่ะมึงมึงขึ้นรถคนนึงแล้วยิงให้เพื่อนคนนึงเดี๋ยวจะไปเคลียร์ข้างล่างให้แบงลงเคลียร์ข้างล่างเลยข้างบนปล่อยปล่อย
ปั่นนาโนไปสองก็ปั่นนาโนไปสองยิงนาโนหน่อย
เบิร์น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 ค่อยเล่นคุมคุมให้เพื่อนคนนึงข้างบนอ่ะ
บนโนบนโน
ให้หน่อยเบิร์น
เดี๋ยวกูจะลงไปคุมข้างล่างนะ
ลงไปซ้ำเอ้ยมาซ้ำคนนึงซ้ำคนนึงดิให้ยิงให้ยิงซ้ำดิ
เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มันแคสมันแคส
อ๋อ อี เอ็ม พี เฮีย
อยู่ไหนถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพไว้
ถือศพถือปืนหน่อยถือศพถือปืนหน่อยถือศพถือปืนหน่อย
ถือปืนไว้ถือศพถือปืนไว้ถือศพถือปืนใครมีศพแล้วเปลี่ยนปืนให้หมดถือปืนให้หมด
ข้างบนข้างบนข้างบนชั้นบนอ่ะมึงยืนกระจายกันให้ดีๆรวมกัน
เคลียร์แล้วน้ำมันเคลียร์แล้ว
ข้ามหมดปะ
ด้านบนเหลือตัวหนึ่งซ้ำ
มาหลุดมาหลุดไปคนหนึ่งนะแลมโบดำไม่เป็นไร
เบิร์นก่อนเบิร์นก่อน
เบิร์นอีกเบิร์นอีกเบิร์นอีก
เอาไมเคไปซ้ำไปพี่เด
ขึ้นรถไม่ขึ้นรถ
ถอยถอยถอยมาเชมาเชมาเชมาเล่นหน่อย
ตัว อี เอ็ม พี
วิ่งวิ่งอยู่นี่คนนึงวิ่งอยู่นี่คนนึง
มาข้างมาข้างมาข้างตึกตึกลุงนี่
มาเชลงมาเชลง
ใครไม่ทำอะไรลงไปข้างล่างหน่อยดิ
เชลงเลยมาเชลงเลย
พี่ออกพี่ออกกูสามเองพี่ออกกูสามเอง
โอเคโอเค
ข้างให้
ไปยิงกูหน่อย
ลงไปเล่นข้างล่าง
เรียกกูหน่อย
รถของมันนะมีรถของมันอยู่
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
มีรถมันอยู่คนคันนึง
หยิบหยิบหยิบมาหยิบมาเอสหยิบมา
ใครคานดำใคร
เอ้ยเอ้ย
มาหน่อยมาหน่อย
หน้าหน้าหน้าตึกลุงหน้าตึกลุง
เอาศพไปอีก
ดำ
เอาศพไปอีก
หน้าตึกลุงแอมโบหน้าตึกลุงใครมันมามันมา
เออใจเย็นๆไม่ต้องซักเดี๋ยวกูพาเล่นไอ้เนี่ย
ข้างบน
ปืนปืนคนที่อยู่ข้างล่างไล่ไล่ไล่จับ
ฮัลโหลฮัลโหลมาจีมาจีกูดิมาตามตามมาจีกูดิหน้าตึกแดงหน้าตึกแดง
ที่เหลือที่เหลือถือศพถือศพถือปืนหน่อยถือศพถือปืนหน่อยถือศพถือปืนหน่อย
กูมาเองกูมา
อีโง่มึงนี่มันโง่จริงๆเลยอีควายไอสัตว์โคตรกากไอ้เหี้ยแม่งสามสิบแม่งเรื่องจำนวนแม่งโคตรโคตรโง่อะ
ไม่ไม่พี่อ๊อฟ
จำนวนแม่งไม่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 ได้ช่วยมึงเลยไอ้ควาย
เราจะน้อยเพราะมันเริ่มจะ
อย่างกากอะไอ้สัตว์
ใช่ใช่
โง่ไอ้เหี้ยสมองไม่มีเหี้ยแก๊งควายเหี้ยเศษเดนไอ้สัตว์
ให้หน่อยมันมันมันปวดขับปวด
แม็กลาเรนดำแม็กลาเรนดำแม็กลาเรนแม็กลาเรนแม็กลาเรนดำแตกแตก
ควายกากก็คือกากอยู่ดีเว้ยไอ้เหี้ยจำนวนเท่าไหร่มึงก็กากอะ
แตกแตกแตก
ไอ้หล่นบอกเลยตัวไหนหล่นบอกเดี๋ยวเล่นให้
ฮัลโหลเอาย้ายย้ายศพย้ายศพไปหน้าตึกได้ไหมหรือว่า ข้างหน้าเยอะไหมอ่ะ
ไม่มีใครแล้วนะ
ส่วนมากอะอยู่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ชั้นอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
ถามหน่อยมีกี่ศพมีกี่ศพ
มันกี่ศพวะ
ห้าพี่ชั้นบนอ่ะ
มีโดนได้ไง
ใครอ่ะนี่ใครนี่ใครแค่กันแล้วปะ
อู่วะพี่เอ็กเลียนะเอ็กเองเนาะ
ไอ้แม็กลาเรนเนี่ยแม็กลาเรนดำใครอ่ะ
อันนี้
ไม่มีแม็กลาเรนดำไม่มี
ห้าศพครับ
แดงมาดิ
ข้างบนหก
ตามแดงไป
กูไปเองกูไป
เจ็ดตรงนี้อีกศพหนึ่ง
ไอ้นุกกดอะไร
ร้านสักร้านหน้ากากเลยไปเลย
ศพประมาณ
ศพนะถือศพไว้นะอย่าปล่อยศพ
รวมพี่ตรงโพรวมพี่พี่เพชร
อะไรนะ
ตรงโพรวมร้านหน้ากากตรงร้านหน้ากาก
คนลงไปคนลงไปคนลงไป
อีกากไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเอาศพลงมานะเว้ยมึงเอาศพมึงเอาศพมึงเอาศพเข้าตึกไว้เอาศพเข้าตึกไว้
ไอ้ควายเหี้ยตัวโง่เลยไหมมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมีวงแหวนด้วยแต่เสือกโง่ไอ้เหี้ยมาหลุดอ่ะไอ้ไอ้ควาย
ข้างหลังข้างหลัง
ประมาณแปดศพ
ทางเหินโอเวอร์แล้วรถผมติดไอ้เหี้ย
ไหนออกได้ปะ
ออกมาได้พี่ต้องมา
ไอ้สัตว์ศูนย์รวมผู้หญิงปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ที่กูชนมึงเมื่อกี้ปะ
ใช่ผมมาแลมโบเมื่อกี้มันออกไม่ได้ว่ะ
ออกได้ไหม
อยากเล่นมากเดี๋ยวกูจัดให้
ไหนน้องลงมาเลย
จบนี่อย่ามึงโดนกูอีกมึงโดนกูเรื่อยๆอ่ะไอ้ควายอยากเล่นมากใช่ป่ะไอ้สัตว์
หล่นนะพี่อยู่
เดี๋ยวกูเลื้อนให้ดูไอ้ควาย กูเลยอย่างชอบเลยแก๊งผู้หญิงกูไม่อยากจะเล่นด้วยซ้ำไอ้สัตว์
เท่าไหร่
อยากจะเล่นกับพวกกูมากเดี๋ยวกูจัดให้เรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ผมว่า
ไม่ใช่เหรอคะ
ให้หน่อยดิฮัลโหลเขาแขนเข้ามาเนี่ยตรงถนนอะลงให้หน่อยเดี๋ยวยิงให้
เออ
ซ้ำคนเดียวซ้ำคนเดียวซ้ำคนเดียวลงคนเดียว
นาโนพี่ยิงหน่อย
มันปัดนาโนปัดนาโน
ไปยิงไปยิงไปพี่แบร์ซ้ำพี่แบ
ไอ้เหี้ยปัดนาโนทำไมวะมึงโง่มันมันโง่หรือเปล่าวะนั่นอ่ะ
เออ
อย่างควายอ่ะ เหมือนสมองไม่มีอ่ะปัดนาโนเฉยเลยยืนยืนอยู่ตัวเดียว แก๊งมึงโง่จังวะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ศพเนี่ย
อย่างควายอะกดนาโนด้วยไอ้เหี้ยเหมือนสมองไม่มีอ่ะ
ก่อนไหมหรือว่า
เราได้เท่าไหร่อ่ะ
เคเราน่าจะ
พี่ฟังพี่ถ้าได้เยอะถ้าได้เยอะห่อเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรตลกอ่ะ
นับดิ
เอาเอาเออนับได้นับได้
ทุกคนใจเย็น ข้างบนมีกี่คนคะ
ห้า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 
ถือศพมารวมหน่อยได้ไหมข้างบนน่ะ
ฟังพี่ต้องรีบแล้ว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 
แม่ห่อเลยมามามา
มามามาข้างล่างมีหนึ่งข้างล่างมีหนึ่งตรงนักการทางด่วนกลางถนนมีหนึ่ง
มามา
ตรงกลางถนนคนนึง
ก่อนที่ตำรวจจะมาเร็วๆก่อนที่ตำรวจจะมา
ประมาณเจ็ดแปดเคสพี่
ห่อต้องห่อมาพี่แบร์สั่งเลยพี่แบร์สั่งเลย
กูจะห่อแล้วนะ
มามาตรงกลางถนนก่อนศพนึง
นาทีนะหมอมาขอ
เร็วกลางถนนกลางถนน
มามา
เตรียมเตรียมตัวนะ
พี่จะนับแล้วนะพี่จะนับแล้วนะไปที่รถเร็ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้วใช่ไหมสามสองหนึ่งฮอ
แลมโบขาวไปส่งผมพาหน่อย
อีควายไอ้สัตว์มึงโดนกูแน่ไอ้โง่
ออกไปเลยใครเสร็จแล้วออกไปเลย
ออกเลยออกเลยออกเลย
หาทำที่ทำคุกให้เพื่อนหน่อยดิหน้าบ้าน
ใคร
หน้าบ้าน
ใครไม่ได้ทำใครไม่ได้ทำอะไรมึงไปไปคุกหน้าคุกดิไปทำใครทำไม่ทำอะไรไปเจอหน้าคุกเลย
แป๊บนึงฟังผมมีใครจะอุ้มไหมหรือให้ผมอุ้ม
ศูนย์รวมตัวปัญญาอ่อน
พาอุ้มเลย
อุ้มเลย